สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิกกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วได้ทำการผสมปุ๋ยใช้งานนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการย้ายนะครับ จาก บ่อพักนะครับ บ่ออนุบาลนะครับ กระบะบ่ออนุบาลไปหาลังโฟมนะครับ นี่ครับ ลังโฟมที่เตรียมไว้ แล้วก็ เป็นฝาชนะปิด นะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะย้ายมาบ่อนี้เพราะว่าต้นกล้าพร้อมแล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยนะครับ สองสาม วันนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ ไปทำการ ดูไร่มันสำปะหลังไปเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ตามที่ลงคลิปไว้นะครับ พอกลับมาอีกทีนะครับ มาเจอสภาพนี้ครับ ต้นผักที่เราเพาะไว้ โอ้โห เริ่มมีใบนะครับ แล้วก็มี หักก็มีนะครับ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากแมวหรือเกิดจากนก นะครับ วันนี้เมื่อต้นกล้าโตพร้อมแล้ว เราจะมาทำการ ย้ายจากกระบะถาดไปยังกระบะโฟม โดยที่อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ถุงดำนะครับ ถุงดำมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูกัน สอง กระบะโฟม นะครับ สาม สลิงเข็มฉีดยาเหมือนเดิม สี่ ถาดเพาะ ห้า ปุ๋ย เอ บี นะครับ แล้วก็มีน้ำ นะครับ แล้วก็มีตลับเมตร ตลับเมตรเราเอามาทำอะไรนะครับ เรามาวัดปริมาณน้ำที่อยู่ในกระบะว่า กว้างยาวลึกเท่าไหร่ เพื่อที่จะคำนวณหาปริมาณน้ำ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่ สามารถคำนวณได้ เราก็ใช้วิธีตวงนะครับ ตวงน้ำเข้าไปและจำด้วยว่าน้ำที่มีกี่ลิตร อันนี้กระบะนะครับ น้ำที่เราจะเติมมาเติมประมาณนี้ครับ พอใส่ถ้วย เข้าไปแล้วหลังจากปิดฝาถ้วยก็จะอยู่ประมาณนี้ รากก็จะเดินลงไปนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปแล้ว นะครับ นะครับ ก็คือระดับน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับ การคำนวณกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้กระบะ ลึก สิบสาม เซน กว้าง สามสิบสามจุดห้า เซน ยาว สี่สิบแปดจุด ห้า เซนนะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับ ได้น้ำประมาณ ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะครับ เมื่อได้น้ำประมาณ ยี่สิบเอ็ด ลิตร เราก็จะทำการผสมปุ๋ยเข้าไปแล้วก็ทำการย้ายนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอาถุงดำนะครับ ไปลองปูกระบะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับนะครับ ทำถุงดำนะครับให้เป็นรูป ของลังโฟมนะครับทำไมเราต้องใส่ถุงดำทำไมเราไม่ใส่น้ำลงไปในลังโฟมเลยนะครับ โฟมมีโอกาสที่จะทำให้น้ำรั่วได้เวลาเราใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นถุงดำเราจะ ใช้เป็นตัวกักเก็บน้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำรั่วออกไปเพราะถ้าน้ำรั่วออกไปทำให้ปริมาณ ปุ๋ยที่เราจะต้องเติมบ่อยมากขึ้นอันนี้ถุงดำคือเราจะประหยัดน้ำนะครับ เพื่อให้ต้นไม้ต้นกล้าของเราดูด นะครับน้ำออกไปได้เต็มที่นะครับโดยที่น้ำไม่รั่วออกไปนะครับหลังจากถุงดำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำที่เราเตรียมไว้ อันนี้ครับน้ำที่เราเตรียมไว้ นะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปนะครับให้ ได้ระดับนะครับ นี่ครับ น้ำที่เราเติมเข้าไปนะครับ ระดับผิวน้ำ นะครับก็จะอยู่ประมาณขอบ ขอบตรงนี้พอดีนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำได้นะครับประมาณยี่สิบลิตรนะครับ เราก็จะผสมปุ๋ยลงไปนะครับปุ๋ย A นะครับ โดยที่นะครับ อัตราส่วนที่เราจะใช้คือ น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ต่อปริมาณปุ๋ยสามซีซี อันนี้นะครับที่เราวัดคำนวณได้ก็ประมาณยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตรก็จะใช้ปุ๋ยประมาณ หกสิบซีซีนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะดูดปุ๋ยนะครับ A นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ที่ หกสิบซีซี นะครับ หลังจากที่เราเขย่า จะตวง อาจจะตวงครั้งละสิบซีซีก็ได้ครับ อันนี้เท่าไหร่แล้วนะครับตัวนี้ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่นะครับสิบสี่นะ ครับอันนี้สิบสี่แล้วก็ใส่ลงไป สิบสี่แล้ว นะครับ อันนี้ผมใส่ลงไปหกสิบแล้วนะครับ หลังจากใส่หกสิบแล้วนะครับเราก็จะทำการคน ปุ๋ยให้เข้ากับน้ำนะครับ นะครับ คนปุ๋ย A ให้เข้ากับน้ำ ให้ปุ๋ย A ได้กระจายตัว นะครับอยู่ในน้ำนะครับ นะครับ นะครับ เมื่อ ปุ๋ย A นะครับ เข้ากับน้ำแล้วนะครับ เราก็จะทำการเติมปุ๋ย B ลงไป นะครับ เราก็จะทำการเติมปุ๋ย B ครับ ตัวนี้ปุ๋ย B เราเก็บปุ๋ย A ไว้ก่อน เราก็จะเอาปุ๋ย B มาเขย่านะครับ ปริมาณการใช้เหมือนกันนะครับ หนึ่งลิตรต่อน้ำสาม น้ำหนึ่งลิตรต่อปุ๋ย สามซีซีนะครับ อันนี้น้ำยี่สิบลิตรก็หกสิบซีซีนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม ปุ๋ย B เข้าไปนะครับ ที่ ปริมาณหกสิบซีซี ดูดสลิงขึ้นมา ได้เท่าไหร่นะเป็นฟองอากาศ ก็ไล่อากาศออก นะได้ประมาณสิบสี่นะครับ ก็เติมลงไป นะครับ หลังตามเติมปุ๋ย B ลงไปก็คน ปุ๋ยให้เข้ากัน ทั้ง A และปุ๋ย B นะครับ เราจะกวนจะใช้การกวนก็ได้ครับ นะครับ นะครับ เมื่อกวนเสร็จแล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะปิดฝา นะครับ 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 เอาลังฝาปิด ปิดให้สนิทนะครับ อาจจะปิดยากนิดนึง หลังจากปิดฝาแล้วนะครับ เราก็จะย้ายต้นกล้านะครับ มาลง นะครับ ถ้วยนะครับ ที่เรา เตรียมไว้นะครับ มีตอนนี้เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเจ็ดนะครับ เราก็จะเอาถ้วยมาเตรียมไว้ เจ็ดใบ นะครับ สอง สี่ หก เจ็ด นะครับนะสำหรับถ้วย นะครับ เมื่อเราเตรียมถ้วยเจ็ดใบแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการย้ายต้นกล้าโดยที่ ฟองน้ำนะครับ ก็จะมี นะครับเนี่ยครับรอยฉีกแบบนี้ นะครับ เราก็ทำการฉีก ออกมาทีละต้นเลยครับนี่ครับ แล้วก็เอาไปใส่ในถ้วย นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาจุ่ม วางไว้ นะครับ โดยที่ถ้วย นะครับ ระดับน้ำก็จะพอดีนะครับ กับฟองน้ำ นะครับ ระดับน้ำก็จะพอดีกับฟองน้ำนะครับ เราก็จะย้ายตัวหนึ่ง ออกมาครับ เราสังเกตด้านล่าง นะครับก็จะมีราก นะครับ เพราะตัวถ้วยนะก้นด้านล่างก็จะ ให้ นะครับ มีช่องว่างสำหรับนะครับ รากเดินนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายลงให้หมดนะครับ ครับหลังจากที่เราย้ายมาลงแล้วนะครับ นะครับ ได้เจ็ดหลุมนะครับเพราะว่าต้นเสียหายไปหนึ่งต้นนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะ มาดูเรื่อยๆว่า นะครับ น้ำนะครับตัวนี้ นะครับด้านล่างเนี่ยแห้งหรือเปล่าถ้าแห้งเราก็จะเติมน้ำโดยที่เราจะต้องผสมปุ๋ย ในภาชนะตวงนะครับ หนึ่งลิตรต่อนะต่อปุ๋ยน้ำ เอ บี สาม ซี ซี แล้วเติมเข้าไปให้ อย่าให้น้ำแห้งเกินไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะ คราวนี้เราก็มาคอยดูว่านะครับ อีกห้าวันสิบวันหรืออีกสี่สิบกว่าวันนะครับตามที่ นะครับเราทราบกันดีว่าจะใช้เวลาในการ ปลูกนานนะครับประมาณ สามสิบหรือสี่สิบวันเนี่ย พืชจะโตนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ว่าเป็นยังไงบ้าง และถ้ามีการเติมปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมา สาธิตให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการย้ายมาลงภาชนะนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามอัปเดตนะครับการทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับครั้งแรกน่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ นะครับแล้วจะมาอัปเดตให้ครับบ๊ายบาย